ส่วนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับเมื่อวานนี้ก็พร้อมใจกันนำเอารถไถเนี่ยออกมาปรับแต่งเตรียมดินเอาไว้ก่อนวันพืชมงคลนะครับตามที่ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ แต่ก็เชื่อนะครับว่าหลังพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญปีนี้ น้ำท่าจะบริบูรณ์เพราะฝนมาเร็วกว่าทุกปีนะครับ ชาวนาชาวไร่ในหลายอำเภอของจังหวัดลพบุรีครับเขานำเอารถไถของตนเองออกมาปรับแต่งเตรียมดินในรอบสุดท้ายก่อนจะถึงพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในวันนี้ เพื่อเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงสู่แปลงนาแปลงแรกในช่วงฤดูทำนาปี 2568 ครับก็จะเป็นถือเป็นฤกษ์ดีครับซึ่งช่วงของวันพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นการเริ่มต้นฤดูการทำนาของพี่น้องเกษตรกร โดยเกษตรกรหลายคนเนี่ยเชื่อว่าปีนี้น้ำท่าจะบริบูรณ์เนื่องจากฝนมาเร็วกว่าทุกๆปีครับขณะที่บางส่วนก็ยังไม่มั่นใจต่อสถานการณ์ภัยแล้งแต่ก็ได้การเตรียมไถดินเอาไว้ก่อนแล้วเพื่อเอาฤกษ์เริ่มต้นการทำนาในวันนี้ครับเช่นเดียวกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ที่ไร่ข้าวโพดอาหารสัตว์ทำไร่มันสำปะหลังและรวมไปถึงเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับตอนนี้เขาก็ป้อนอุตสาหกรรมโรงงานน้ำตาลอยู่นะครับในพื้นที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีหลายรายก็เอารถไถครับมาทำการเกษตรแล้วก็ปรับแต่งพื้นที่ของตนเองซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้กำจัดวัชพืชแล้วก็ยกร่องมาก่อนหน้านี้แล้วครับเนื่องจากเห็นว่าวันนี้ถือเป็นวันฤกษ์ดีเพราะเชื่อว่าหลังพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชผลผลิตเจริญงอกงามขายได้กำไรงดงามในปีนี้ครับ